โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกเช่นเคยนะโอเคมาทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับ nakroth อีกเช่นเคยนะครับจริงๆคือผมไม่อยากลงคลิปซ้ำหรอกนะทุกคนแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องเล่นแบบว่าแนวรับนะทุกคนคือต้นเกมเนี่ยจะไม่บู๊ล้างผลาญเผากระท่อมขนาดนั้นนะครับแต่จะเป็นการเล่น safe safe นะครับผมนะผมก็เลยเอามาให้ทุกคนดูนะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับคนดูนะครับผมนะโอเคก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมวิธีการเล่นของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอพาไปดูวิธีการคิดก่อนเลยนะครับว่าผมฟาร์มจบไหนทำยังไงคิดยังไงนะครับไปเลยโอเคนะทุกคนก่อนที่เราจะเริ่มเอ่อเข้าหลักสูตรติวเข้มกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอใส่เวลาลัดไปให้เลยนะครับนะเผื่อใครที่แบบว่ารู้แล้วว่าเอ้ยช่องเนี้ยเขาคิดอย่างนี้นะเขาเดินเกมอย่างนี้เขามีวิธีคิดอย่างนี้นะครับอ่าเผื่อใครที่รู้แล้วไงก็เดี๋ยวใส่เวลาลัดไว้ให้เลยไปตอนที่ผมเล่นเลยครับจะได้ดูตอนผมเล่นเนาะส่วนใครที่ยังไม่ค่อยดูช่องนี้หรือว่ายังไม่ได้ดูช่องนี้เนี่ยก็ดูได้นะครับในช่วงหลักสูตรติวเข้มอันนี้จะเป็นเนื้อหาเน้นๆเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงเนื้อหาในเกมกันเลยไปโอเคครับทุกคนการเดินเกมของป่าในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะเป็นการเดินเกมตามตำรานะทุกคนคือมันสามารถศึกษาได้จากเหล่า pro player และก็สตรีมเมอร์ท่านนั้นๆนะครับที่ทุกคนชื่นชอบนะแล้วก็เหล่าสตรีมเมอร์กับ pro player ท่านนั้นๆเนี่ยก็จะมีการเดินเกมที่ไม่เหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันนะบางคนก็ชอบฟาร์มจบ carry บางคนก็ชอบฟาร์มจบ off นะครับก็แล้วแต่สไตล์คนเล่นคนนั้นเลยนะมันไม่ได้มีขีดจำกัดว่าต้องฟาร์มอย่างนี้อย่างนี้นะครับคือมันเล่นได้หมดเลยนะครับเกม RoV นะมันหลากหลายนะครับผมโอเคส่วนช่องผมเนี่ยจะฟาร์มแบบนี้นะครับด้วยการแบบว่าถ้าสมมุติว่าผมเล่นป่าเกมนี้ ผมจะดูคู่กลางทีมเรานะครับแล้วก็คู่กลางทีมเขานะครับถ้าคู่กลางทีมเราเนี่ยเป็นคู่กลางที่เก่งกว่าคู่กลางฝั่งนู้นนะครับผมก็จะฟาร์มจบ off นะครับผมนะแต่ถ้าคู่กลางทีมเราเนี่ยไม่เก่งเท่าคู่กลางฝั่งนู้นนะครับผมก็จะฟาร์มจบ carry แล้วก็ถอยมาเอาคองในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการอ่านเกมคร่าวๆของผมนะครับผมแต่ผมจะขอเตือนอะไรไว้สักนิดหนึ่งนะครับการที่สมมติว่าคู่กลางทีมเราเนี่ยเก่งนะครับผมก็จะฟาร์มจบ off มาบวกมังกรใช่ไหมแล้วก็ถอยมาฟาร์ม red ของเราต่อการคิดแบบนี้นะครับถ้าสมมติว่าฮีโร่ทีมเราเนี่ยเก่งในช่วงต้นเกมนะการคิดแบบนี้โอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคือแบบว่าเราจะเล่นตามที่เราคิดได้เนี่ยคือมันสูงมากนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คู่กลางทีมเราเนี่ยไม่เก่งนะครับแล้วฮีโร่ป่าที่ผม draft มาเนี่ยเก่งน้อยกว่าป่าฝั่งโน้นนะครับการที่ผมพูดว่าเอ้ยคู่กลางเราไม่เก่งนะเดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มจบ carry แล้วเราถอยมาเอามาเอาคองในช่วงต้นเกมนะครับแล้วเราก็จะได้กลับมาฟาร์ม blue ของเราต่อเย่อะไรประมาณนี้นะ <laughs> แม่งพูดซะเป็นซินเดอเรลล่าเลยก็อ่าคือการที่คิดแบบนี้โอกาสที่จะสำเร็จตามความคิดของเราเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนนะคือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับถ้าป่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่แบบว่าฝ่ายเดินเกมก่อนเราคือแบบว่าสามารถเลือกเล่นต้นเกมได้นะเขาอาจจะฟาร์มคองนะครับแล้วเขาเข้าป่าเราเลยนะคือเราฟาร์มจบล่างใช่ไหมคือเขาอาจจะเอาคองเสร็จปุ๊บเขาเข้า blue เราเลยอะไรประมาณนี้นะครับคือฝ่ายที่บุกหรือว่าฝ่ายที่ได้เกมได้เปรียบในช่วงต้นเกมเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์เลือกเล่นมากกว่าคนที่เขา draft ฮีโร่ในช่วง late game มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมไหนเนี่ยที่ผมแบบว่าเออเนี่ยเกมคู่กลางเกมนี้เราเก่งนะแล้วผมก็เล่นอ้อยอะไรเงี้ยคือผมจะฟาร์มแบบนั้นเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคือสำเร็จนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมเล่นเกมตามนะครับเกมตามนะคือความสำเร็จแบบที่ผมคิดไว้คือฟาร์มเออ blue ไป red แล้วก็จบ carry แล้วก็ถอยมาเอาคองคือโอกาสสำเร็จเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนมันจะต้องเล่นตามฝั่งนู้นนะ <laughs> ไม่ใช่เราแบบว่าจะเอ้ยเดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จปุ๊บเราจะกลับมาเอา blue ป่าเขาก็เข้า blue เราอยู่แล้วก็เข้าโดโดมาเอา blue อะไรเงี้ยคือมันไม่ได้นะครับเราอาจจะโดนแบบว่า สกรรมยำวุ้นเส้นในป่าตัวเองนะครับประมาณนี้นะ <laughs> คือการเล่นเกมตามเนี่ยมันจะต้องละเอียดกว่าฝั่งที่เล่นเกมนำนะทุกคนนะโอเคจะจะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเพราะว่าเกมตามเนี่ยมันเป็นการสอนที่ค่อนข้างยากนะทุกคนคือมันสอนยากนะเพราะว่ามันอาจจะแปรผันได้ตลอดเวลานะครับอย่างเช่นอยู่ๆเกิดเอเลนดอร์แบบบ้าขึ้นมาไล่ยิงเราอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องเล่นเปลี่ยนตามสไตล์ไปเรื่อยนะโอเคพูดมากแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าไปโอเคนะทุกคนอันนี้เราก็ค่อนข้างที่จะพูดต้นคลิปเนี่ยมานานแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัดเอ่อช่วงฟาร์มต้นเกมไปเลยละกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเนาะไป โอเคหลังจากที่เราฟาร์ม blue แท็กกลางฟาร์ม red เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าลอเรียวเนี่ยมาช่วยเราฟาร์มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเราไปแท็กกลาง wave นี้เนี่ยยังไงลอเรียวก็สี่นะครับทุกคนนะแต่ถ้าเกิด mage เนี่ยไม่ได้มาช่วยเราฟาร์มนะครับมัวแต่ไปทำนู่นทำนี่ผมแนะนำว่าอย่ามาแท็กกลางเลยนะครับเดี๋ยว mage จะไม่เสียวนะ อันนี้ก็ได้โอกาสเคลียร์ creep ก่อนนะครับก็เลยมาดักนะทุกคนแต่ว่าเหมือนเพื่อนจะได้เอลสูเอลสูหรือตัวอะไรวะไวโอเลตดิ <laughs> เออนี่ ไวเลต flicker หนีออกมาแต่ผมมามาปิดนะครับช็อตนี้นะ อ่าสวยนะได้ไวโอเลตมานะครับจังหวะนี้เนี่ยเอเลนดอร์เนี่ยเขาทำบนยาวเลยนะครับ เวลาเราเล่นเกมตามหรือว่าเกมรับเนี่ยผมแนะนำว่า พยายามอ่านใจฝั่งนู้นนะครับว่าเขาจะทำอะไรอย่างเช่นจังหวะนี้เนี่ยผมรู้ละว่าเอเลนดอร์ยังไงก็ต้องเข้า blue ผมนะ ช็อตนี้ก็เลยต้องแบบว่าเข้า blue สวนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปเข้า blue เราเนี่ยก็คือไม่มี blue ให้เข้าแล้วนะ <laughs> คือเอเลนดอร์เอา blue เราไปแล้วนะครับ อ่าช็อตนี้ก็เวท blue คืนมานะครับอ่าจะสังเกตใน map นะว่า เอเลนดอร์เนี่ยตัด creep ตัวเล็กกับ blue เราไปแล้วนะครับนะ ตอนแรกผมว่าจะโดดไป L นะแต่ผมกลัวเขาดัก L ก็เลยเดินอ้อมมา แต่จังหวะนี้เพื่อนเล่นนะ ไปซ้อนหน่อย งัดไปหนึ่งทีเวลาเพื่อนเล่นหรือว่าอะไรเนี่ยถ้าเรามี skill มีเลื่อนครับแนะนำว่าให้ลองเล่นกับเพื่อนก่อนก็ได้นะครับถ้าเราอยู่ใกล้ๆนะถ้าแบบว่าไม่ได้ทำเราเสีย timing หรือว่าเสียแบบรูปเกมอะไรก็แนะนำให้ไปช่วยเพื่อนนะครับ นี่จะสังเกตได้เลยนะว่านาคอสเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยมาสู้เอเลนดอร์ไม่ค่อยได้นะคนคือแบบเอเลนดอร์จะเข้าปงเข้าป่าอะไรเราเนี่ยเราก็ต้องแบบยอมเขานะครับคือแบบฮีโร่มันเก่งเกินนะ เอ <laughs> เลนดอร์ เอาค้างค้างโอเคจังหวะนี้ก็โดดมาปิดงานแก๊กนิดนึงนะ โอเมนมาต้องถอยนะครับ จังหวะนี้เหมือนลอเรียวจะเล่นได้นะ สวยลอเรียวเนี่ยเป็นฮีโร่ที่โคตรเก่งเลยนะทุกคนถ้าแบบว่าเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตัวมันเก่งมากเลยนะ โอเคในเมื่อเราบวกเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาฟาร์มนะครับ timing อย่าหยุดเด็ดขาดนะเวลาเล่นเกมตามหรือว่าเล่นฮีโร่ที่ว่ามันแพ้ทางที่มันต้องใช้ของเยอะๆนะครับ คนที่เล่นเกมตามหรือว่า draft ฮีโร่ที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะ late มาเนี่ยแนะนำว่าต้องเล่นอย่างมีสตินะคนคือแบบว่าอย่ามัวเดินเล่นอย่ามัวแบบ อะไรนะอย่ามัวแบบหิวข้าวหิวคิวอะไรเงี้ยอย่ามัวแต่ดักนะครับมันจะจนเรานะ เกมนี้เนี่ยถ้าเรามีของนะครับเราก็ชนะเอเลนดอร์นะนี่ต้นเกมเราแบบว่าสู้เอเลนดอร์ยากนะครับเห็นไหมเอเลนดอร์เขาแบบใช้ความเป็นเอเลนดอร์มาคุมหญ้า อันนี้คือถ้าเพื่อนไม่มาเราก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่าเราสู้ตัวตัวกับเอเลนดอร์ค่อนข้างลำบากนะ ช็อตนี้เราเลี้ยวโดนดูดแต่ไม่เป็นไรนะโอเคอันนี้ผมจะไปเวท blue ส่วนครับ เมื่อกี้ตอนเอเลนดอร์วิ่งเข้ามา invade blue เราเนี่ยตีนเขาไม่มี blue อยู่นะทุกคน แต่จังหวะนี้ก็คือแบบว่าแกเขาก็ดึงช่วย buff เพื่อนตัวเองนะครับ แต่เกมนี้ดีหน่อยนะเพื่อคู่กลางเราเล่นดีมากเลย <laughs> ถ้าเกิดว่าเกมตามแล้วคู่กลางเราเล่นไม่ดีเนี่ยคือแบบว่ายิ้มแห้งได้เลยนะทุกคน เล่นเหนื่อยมากนะครับ เพื่อนไม่กันป่าแบบปล่อยป่าระเบิดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหนื่อยมาก ช็อตนี้แบบว่าเทนกับเราเรียกเอาสุดมากนะ อันนี้ก็ได้ป้อมล่างฟรีไปนะครับ แต่ว่าบนก็โดนยำเป็นวุ้นเส้นอยู่อะ <laughs> ต้องรีบไปช่วยเพื่อนหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปรับ wave กลางก่อนนะครับ wave กลางเข้า อันนี้เหมือนจะต้องไปช่วยเลนบนแล้วนะ เพราะว่าแพนด้าเนี่ยเขาเรียกรวมแล้วนะ แพนด้าเปิดให้ก่อนนะครับ แต่ผมไม่มี skill นะช็อตนี้เข้าไปแล้ว เวลาเพื่อนเข้าเนี่ยอย่ากลัวนะครับ เราต้องเข้าตามเพื่อนให้ไวที่สุดนะ แบบอาจจะตายบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แลกไปนะ ครับ ดีกว่าปล่อยเพื่อนตายฟรีนะครับ เราต้องช่วยกันเล่นนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเริ่มฟื้นแล้วนะคน คือแบบว่าผมก็เริ่มมีของแล้วนะ แต่จริงๆเนี่ยผมแนะนำไม่ดิไม่แนะนำดีกว่า ผมชอบแบบว่าออก Soul Reaver ก่อนหรือว่าออกดาบให้มันเต็มชุดก่อนนะครับ มันแบบว่ามันได้ลด cooldown ด้วยนะทุกคน แต่อันนี้คือลืมลืมซื้อล่วงหน้าไว้นะ มันก็เลยขึ้นเป็นเอ่อเป็น spear มาก่อนนะครับ ชิ้นชิ้นที่สองนะ ก็ใครจะเล่นแบบนี้นะก็เล่นได้นะไม่ผิดอะไรนะ แต่ว่าผมเนี่ยชอบแบบว่าชอบออกดาบให้มันเต็มอันใหญ่ไปเลยนะครับ แต่ถ้าออกขวานเนี่ยผมจะออก spear ก่อนนะ เพราะว่ามันได้ cooldown นะครับ โอเค อันนี้ผมก็มาทำบนนะ เมื่อกี้เอาคองอยู่นะ เราจะสังเกตใน map นะครับว่าทีมเขาเนี่ยหายนะ เขาอาจจะมาปิดเราก็ได้ ต้องดูใน map ดีๆนิดนึงนะ เกมตามเกมแบบอะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่นละเอียดนิดนึงนะครับ โอ้โห เอเลนดอร์ <laughs> คือเอเลนดอร์เนี่ยเขา timing ดีมากนะ เขาแบบว่าจำได้นะว่า timing ผมเนี่ยจะขึ้นนะครับ ก็วิ่งมา แต่นี้ผมก็แบบเห็นเพื่อนไปยืนมอง buff blue นะอยากได้ช็อตนี้ แต่ต้องแต่ช็อตนี้ต้องมาช่วยเพื่อนก่อนโอเค โอ้เลนกลางน่าน่าจะไม่รอดแล้วนะครับ อันนี้ผมปล่อยเลนเลยนะ แบบปล่อยป้อมแตกนะครับ ผมเอาบัว <laughs> หิว blue จริงๆช็อตนี้อย่ามองว่าหิว blue นะทุกคน คือแบบว่าเราฝืนเข้าไปแบบอาจจะแตกได้นะครับ ฟันเฮนดอเสียแข็ง เดี๋ยวสู้ สวยเพื่อน เพื่อนมา จังหวะสวน เวลาเล่นจังหวะอะไรเนี่ยมันต้องแบบว่าดูเพื่อนดูอะไรด้วยนะทุกคน ดู skill ดูเลือดนะครับ ดูหลายๆอย่าง โอเค เวลาเรา fight ชนะ หรือว่าชนะ fight ชนะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราจะต้องได้อะไรกลับคืนมานะทุกคน มันถึงจะคุ้มนะ ช็อตนี้ก็บวกชนะมานะครับ ผมก็แบบพยายามตีป้อมกลางให้มันแตกนะ แต่ว่า <laughs> กลัวโอเมนจับนะ เพราะไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้เรานะ โอเมนจับเราก็สู้โอเมนไม่ได้นะครับ ตัวตัว นี่เพื่อนมาก็กล้าเล่นนะครับ กล้าเล่นกล้าสู้นะ ฟันป้อมก่อน โฟกัสป้อม โอเค โอเมนกดแข็ง แต่ว่าการที่จะหนีนาคอสมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านาคอส skill มันตามค่อนข้างไวนะ ตอนนี้แบบว่าโอเมนฝืนเคลียร์ creep กลางไปนิดนึงนะครับ อันนี้เพื่อนมาดักให้เรานะ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเราก็ทำทำ creep เอาเลนบนอยู่นะผมก็ไปช่วยนะครับ โอเคเกมเริ่มไหลแล้วทีนี้เกมเอเลนดอร์เนี่ยจะเล่นยากแล้วนะครับเพราะว่าต้นเกมของเอเลนดอร์เนี่ยมันหมดแล้วนะ คือเอเลนดอร์จะเล่นจะอะไรเนี่ยก็คือต้องระวังนิดนึงอ๋อจังหวะนี้โดนดูด โลมเล่นสวยนะผมเข้ามางัดลิเลียให้นะ ฟันโอ้ <laughs> ทำไมมันฟันแก๊กนะช็อตนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงฟันแก๊กนะ อุ้ยเกือบตาย แบบฝืนหน้าด้านตีป้อมนะช็อตนี้โอ้โหแต่ว่ารอเลี้ยวคงต้องทำใจแล้วล่ะครับหนีไม่ทัน ตัวมันเก่ง teamfight นะครับแต่ว่าตัวมันหนีไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะรอเลี้ยว มันได้แต่หลบนะครับหลบแล้วก็ยื้อ fight ตัว โอเคจังหวะนี้เราก็มาไล่ฟาร์มนะเพราะว่าเรามี rune ดูดเลือดนะครับเราไม่ต้องกลับก็ได้นะขอแค่มี creep ให้ตีก็พอนะครับ ช็อตนี้เนี่ยก็มังกรเอยเอคองขึ้นนะผมก็มาเอาคองเลยนะเพราะว่าเพื่อนเราก็ทำ wave ล่างไว้ค่อนข้างสูงนะแล้วก็เอเลนดอร์เนี่ยก็ตายอยู่ด้วยนะครับ โอเคเพื่อนก็มาทรงมาโซนมากันครบเลยนะครับก็ไม่ต้องกลัวอะไรเนาะ ขอแค่กด punish แม่นๆนะครับเผื่อเขาแบบว่าฝืนมาลัดอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ไม่พลาดไม่แห้งเอานะทุกคน อันนี้เหมือน creep บนเนี่ยจะเข้านะผมต้องไปทำเลนบนก่อนนะแต่ก็ต้องระวังโอเมนนิดนึงนะครับ เพราะโอเราสู้โอเมนตัวเนี่ยยากนะ นี่ผมไม่กล้าเล่นเลย <laughs> คือผมเนี่ยจะไม่กล้าเล่นกับโอเมนเลยนะ แต่เป็นเอเลนดอร์เนี่ยคือผมจะแบบพยายามงัดพยายามลองเล่นดูนะครับถ้าเล่นไม่ได้ก็ออกถ้าเล่นได้ก็เข้าเข้าสุดนะประมาณนี้ เห็นไหม ผมจะไม่สู้กับโอเมนเลยนะเอเลนดอร์โผล่กลางโอเมนเติมกลางแต่ผมทำ wave wave บนไว้ค่อนข้างสวยนะครับช็อตนี้ไปเติมเพื่อนก่อนโอ้ไม่ทันเพื่อนตาย ช็อตนี้คือรอเลี้ยวเขาเล่นประมาทไปนิดนึงนะครับถ้าเขาแบบว่ารอเพื่อนสักนิดนึงเนี่ยคือสวยเลยนะช็อตนี้ อันนี้ก็ถ้าถ้าเพื่อนพลาดแล้วเนี่ยเราก็อย่ารีบร้อนนะทุกคนคือเราต้องเล่นรอเพื่อนนะ เห็นไหมเพื่อนกด sorry มา <laughs> พิมพ์บอก sorry อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเกมหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีการผิดพลาดกันอยู่แล้วนะครับ จอนี้เหมือนเพื่อนจะเล่นนะตอนแรกผมว่าจะไปทำบนนะครับแต่ว่าเห็นเพื่อนเล่นก็เลยแบบอยู่ก่อนนะ เผื่อมีอะไรช่วย ตอนนี้ก็ลองหาจังหวะให้เพื่อนเล่นดูนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้นะต้องกลับไปรับ wave นะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยว wave ไหลนะ อ่าแต่เพื่อนยังเล่นอยู่นะแต่ผมบอกเพื่อนแล้วนะว่าผมจะมารับ wave นะครับอ่าช็อตนี้แพนด้าก็ตุยไป สวยแต่ก็แลกไบโอมาได้ครับผมทำ wave เสร็จปุ๊บเนี่ยผมรีบไปเติมเพื่อนเลยนะ โอเค ช็อตนี้โอ้โหรอเลี้ยวนี้ไม่ต้องห่วงแน่นอนนะโคตรเก่งนะ teamfight ขอแค่บอก ฟันไปนี่เราอย่าไปกลัวนะครับเรายืนให้ยิงเลยนะเราแบบว่าเราต้องแลกกันอยู่แล้วนะครับ อุ้ยตายห้าอย่างนี้จบเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นเกมเนี่ยมันจะเล่นแบบสไตล์แบบว่าเกมตามนิดนึงนะทุกคนคือช่วงต้นเนี่ยฮีโร่เรามันค่อนข้างที่จะแพ้ทางฝั่งโน้นค่อนข้างเยอะนะครับโอเคถ้าเกิดว่าใครที่ดูเฮ้ยพี่ไหนพี่จะสอนเล่นเกมรับไงไหนพี่จะสอนเล่นเกมตามไงอันนี้คือผมจะพูดให้เลยนะครับก็นี่แหละครับคือวิธีการเล่นเกมตามครับคือในช่วงต้นเกมเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะว่าผมเนี่ยเล่นค่อนข้างลำบากคือเล่นลำบากมากนะในช่วงต้นเกมคือผมจะต้องดันด้นไปเวทป่าเขานะคือถ้าทีมไม่มาช่วยผมเวทเนี่ยคือผมอาจจะเวทไม่ได้แล้วก็ย่ำแย่กว่านี้อีกนะครับแต่ว่าทีมเล่นดีหน่อยนะเกมนี้คือโชคดีนะเจอทีมเล่นดีนะแต่ว่า rank Supreme ขึ้นไปเนี่ยเขาก็เล่นดีทุกคนอยู่แล้วนะครับนะโอเคสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆคนได้อยู่นะครับผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการที่จะศึกษาว่าเอ้ยแต่เกมตามฮีโร่เราแพ้ทางเราจะเล่นยังไงดีอะไรเงี้ยคือคลิปนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะทุกคนผมแนะนำให้ดูเลยนะครับนะในช่วงต้นเกมเนี่ยจะสังเกตได้เลยนะว่าผมเนี่ยจะไม่สู้กับเอเลนดอร์เลยนะเอเลนดอร์เข้าป่าปุ๊บผมก็ยอมนะครับเอเลนดอร์เข้ามาเวทปุ๊บผมก็ยอมอย่างนี้คือผมไม่สู้เลยนะแต่ผมเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่สู้แล้วผมจะไม่ทำอะไรเลยนะครับผมก็ตัดสินใจที่จะไปทำอย่างอื่นแทนนะครับทุกคนอย่างเช่นช็อตนั้นเอเลนดอร์เข้า blue ผมนะทุกคนจะเห็นได้เลยนะว่าเอเลนดอร์เนี่ยวิ่งโดดๆมาเข้า blue ผมแล้วลอเรียวเนี่ยเขาต้องเคลียร์ creep กลางกับแพนด้าเนี่ยเขาต้องรับ wave บนนะคือผมเนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าผมเนี่ยตัวตัวกับเอเลนดอร์ไม่ได้นะผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปเข้า blue เขาคืนนะอันนี้ก็เป็นการแก้เกมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ทุกคนเนี่ยมักจะมองข้ามไปนะทุกคนคือแบบทุกคนจะเอาแต่ดูว่าเอ้ยเกมตามเลยไม่เห็นตามเลยก็เล่นสบายเนี่ยอันนั้นคือมันผ่านมาได้แล้วไงครับคือเราผ่านต้นเกมมาได้แล้วมันก็เลยเล่นง่ายเล่นสบายนะเอเดนดอร์เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เก่งต้นเกมมากๆนะครับต้นเกมเนี่ยเขาต้องใช้ให้คุ้มอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะเกมนี้ก็โชคดีหน่อยนะที่ offlane เนี่ยเขาเล่นเล่นแบบว่าใจแข็งมากนะทุกคนคืออึดมากนะแบบว่าไม่บ่นไม่อะไรเลยนะบางคนเขาจะแบบเฮ้ยไม่มาช่วยเลยอะไรเงี้ยคือถ้ามาช่วยเนี่ยคือมันจะเหนื่อยกว่านี้อีกนะครับอ่าคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคือถ้าเกมตามเนี่ยนะมันจะต้องเล่นด้วยทีมนะครับคือเราจะต้องไปกับทีมนะถ้าทีมเล่นอะไรเราต้องเล่นตามทีมนะเพราะว่าเกมตามเนี่ยมันต้องสามัคคีร่วมพลังกันนะประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูเป็นแนวทางนะว่าแบบเอ้ยเกมตามเล่นอย่างนี้อย่างนี้นะคือมันมีการตัดสินใจที่แปลกแยกไปจากเกมนำยังไงนะมันก็จะต่างกันแบบนี้นะครับเกมนำเนี่ยคือเป้าหมายก็คือทำไงก็ได้ให้จบฝั่งนู้นเนี่ยไวที่สุดส่วนเกมตามเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยไม่โดนเยอะที่สุดในช่วงต้นเกมนะมันก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็การเดินเกมเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปอีกนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนดูค่อนข้างมากไม่มากก็น้อยนะครับค่อนข้างมากไม่มากก็น้อยคืออะไรวะ <laughs> โอเคไว้ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะเพิ่งผ่านสงกรานต์กันมานะใครที่แบบว่าไม่สมองสบายอะไรก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันและไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ